สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมรีวิวของทางร้านTUM Auto Shop นะคะ วันนี้นะคะมาชมชุดแต่งนะคะ Mu-X 2022 กันนะคะ เป็นชุดแต่ง VAZOOMA-X ค่ะ รายการเปลี่ยนนะคะก็จะมีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้างนะคะ สเกิร์ตหลังนะคะ สปอยเลอร์ แล้วก็ตัวครอบกระจังหน้า Mu-X ดุๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ นี่เดี๋ยวลองให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวสเกิร์ตของ VAZOOMA-X นะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตามตัวรถเลย แล้วก็จะมีตัดสีดำนะคะ เพิ่มเติมเสริมเติมมาด้วยเพจสีแดงแบบนี้นะคะ ตัดรับกันกับชุดกระจังหน้าได้ดีเลยนะคะ นี่แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวครอบกระจังหน้านะคะ Mu-X 2022 นะคะ ก็จะมีเพจสีน้ำเงิน เพจสีแดงให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเงาดูๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเกิร์ตด้านข้างกันเลยนะคะ ส่วนตัวสเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวสเกิร์ตนะคะ สีเทาตามตัวรถนะคะ แบบนี้เลย เราใช้กาว 3M แท้ยางรองสเกิร์ตแท้ในการติดตั้งนะคะ นี่ จุดเด่นนะคะก็จะเป็นสไตล์ท่อคู่แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวท่อกลมแบบนี้นะคะ ออกสีท่อค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ เพิ่มดีไซน์เก๋ไก๋ขึ้นมาอีกเลยนะคะ ดูสปอร์ตนะคะ ดูหรูดูหราขึ้นมาทันทีเลยนะคะสำหรับตัวสไตล์ท่อหลอกลำนี้นะคะ เป็นสไตล์ท่อกลมนะคะ ท่อคู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์จะเป็นสีเทาตามตัวรถนะคะหล่อดุดันแบบนี้เลยนะคะ รับกับช่วงท้ายได้ดีเลยนะคะสำหรับตัวท่อกลมนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับลำนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้านTUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม 14 ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์เป็น 0838947603 นะคะ แล้วก็ 0634965991 ค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับลำนี้ สวัสดีค่ะ